เพิ่งเข้ามาเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวจับมาทำคลิปวิดีโอให้ลูกค้าก่อนเลยนะคะ แดดร้อนมาก คันนี้นะคะวัยรุ่นรู้กันนะคะ มันเป็น rare item ของวัยรุ่นเลยนะคะฝนไม่แน่ใจว่าเป็นยุค 80 หรือ 90 อะไรประมาณนี้นะ แต่คันนี้ต้องนำเสนอจริงๆนะคะ Mazda MX-5 ศูนย์แท้ไปดูค่ะ อ่ะ คันนี้นะคะฝนบอกแล้วว่ามันเป็น rare item จริงๆ ไม่ได้โกหกเลยนะคะสำหรับ Mazda MX-5 คันนี้นะคะ เป็นรถศูนย์แท้นะคะ ไม่ใช่รถจดประกอบ ไม่ใช่รถนำเข้านะคะ ออกศูนย์ Mazda แท้นะคะสำหรับ MX-5 สีขาวคันนี้นะคะอ่ะมาที่นี้ก่อนเลยนะคะ ต้องกรี๊ดอะ <laughs> พอเห็นล้อแล้วคือแบบว่าอยากกรี๊ดมากนะคะ อันนี้นะคะ Mac BBS LM นะคะ แท้นะคะ แค่แม็ก4เส้นเนี่ยฝนก็ว่าแบบ คุ้มแล้วนะ แม็ก4วงเนี่ย4เส้น <laughs> แม็ก4วงเนี่ยก็กรี๊ดแล้วนะเนาะก็คุ้มแล้วนะ BBS แท้ฝนย้ำเลยว่าแท้นะคะ แล้วก็ยาง Bridgestone ใหม่นะคะ ทั้งหมด4เส้นนะคะอ่ะมีอะไรอีกคันนี้โช้คนะคะโช้ค D2 <laughs> โช้ค D2 อ่ะมันปรับสูงต่ำได้นะคะ ก็แพงไม่แพ้แม็กเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าก็จะได้ไป คือได้คันนี้ก็คือจบหล่อเลยนะคะ แล้วก็ยังเพิ่มคันเร่งไฟฟ้านะคะ ให้ลูกค้าสนุกกับการขับขี่คันนี้เข้าไปอีกนะคะ แล้วก็คันนี้ออกศูนย์แท้นะคะ ไมล์น้อยนะคะ รถปี 2012 ไมล์อยู่ที่ 70,000 นะคะ ไมล์แท้ลูกค้าสามารถเช็คศูนย์ได้เลยเนาะคันนี้นะคะ หลังคา เปิดปิดได้ปกตินะคะ รถใช้งานได้ปกตินะคะ สวยอะคันนี้ถ้าลูกค้าเดินเข้ามาดูนะ ก็คือมันสวยมันเตะตาคันนี้เนาะรถอ่ะมันมีหลายคันมันมีหลายยี่ห้อเนาะแต่คันนี้มันเดินเข้ามาแล้วรถมันสวยรถมันเตะตาจริงๆนะคะราคานะคะรถเพิ่งเข้ามานะราคาอยู่ที่ 1,280,000 บาทถ้วนนะคะลูกค้าเข้ามาดูรถได้ทุกวันเลยนะคะที่รถบ้านเฮงเฮง2นะคะถนนกัลปพฤกษ์บางแคนะคะเข้ามาหาเซลล์ฝนได้เลยนะคะรถดีมีคันเดียวนะคะ MX-5 ตอนนี้มีคันเดียวสีขาวรถเดิมนะคะเปิดทุกวันเนาะเหมือนที่ฝนบอกนะคะก็ยังไงใครมาจากคลิปนี้นะมาหาเซลล์ฝนนะเดี๋ยวฝนมีส่วนลดให้ <laughs> ฝนมีส่วนลดให้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับคลิปนี้ให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดนะถ้าฝนมีรถสวยๆรถดีๆรถที่หายากเข้ามาลูกค้าจะได้รู้ก่อนใครเลยนะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆให้ลูกค้าตลอดนะคะก็ยังไงนะคะฝากคันนี้ไว้นะคะใครหาอยู่ไม่ผิดหวังจริง MX-5 ปี 2012 มีช่องทางFacebook Fanpage นะคะก็ ซื้อขายรถบ้านคุณภาพดีอะไรนะฝนซื้อขายรถบ้านคุณภาพดีนะคะ แล้วก็YouTube นะคะก็รถบ้านเฮงเฮง2นะคะแล้วก็ช่องทาง TikTok นะคะฝนฝนณัฐวรรณเนาะแล้วก็ช่องทางไหนอีกอะมีแค่นี้แหละ4ช่องทางนะคะ3ช่องทางนะคะ แล้วก็เพจใหญ่ดูได้เลยนะคะของเรามีหน้าร้านนะคะตรวจสอบได้ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าอ้าวรับรถไปแล้วจะยังไงนะคะบริการหลังการขายเรามีเนาะรถบ้านเฮงเฮง2ถนนกัลปพฤกษ์สนใจเข้ามาดูก่อนได้ค่ะถ้ายังไงฝากติดตามคลิปนี้ด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ